ถ้า อ่า ถ้ามัน แบบต่อเนื่องนะ เห่าแบบต่อเนื่องเนี่ยต้องออก ต้องออกนะครับ อยู่ไม่ได้ ต้องออกไป อืม ฟังไปด้วย ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ก็ฟังไปด้วยเนาะ เออ ก็รอ รอให้มัน อ่า เห่าแบบต่อเนื่อง แต่ก็ยังดีคิดว่ามีคนมาแล้วไง เมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยมืดหมดเลยนะครับ แอดต้องเดินไปเปิดไฟ อ่า ตรงคอก คอกควาย ไม่มีใครเปิดนะ ไม่รู้ว่าน้อง อ่า น้องมาริโอ มาหรือเปล่านะครับ เออ จริงๆตอนเย็นเขาจะมา อ่า ถึงนี่ประมาณสี่โมงเนาะ สี่โมงกว่า ห้าโมงเนี่ย อยู่ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมาถึง แต่วันนี้ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นมาเลย เออ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะครับ แต่ก็เห็นมีคนเปิดไฟอยู่ ก็น่าจะมีคนมาแล้วล่ะนะครับ คนมาไม่ อ่า ไม่น้องมาริโอกับพอลลี่นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น อืม ถ้าอย่างนั้นก็แอดก็จะดูโดดเดี่ยวเลย เอฟ ซี นะครับ โดดเดี่ยว <laughs> อ่า อยู่โดดๆนะ ไม่มีใคร เออ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อยู่ได้ อืม อยู่ได้อยู่ สมัยก่อนอยู่ อ้าว อยู่กันเป็นร้อยยังอยู่ได้เนาะ เออ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้เหมือนเดิมนะ อยู่เป็นร้อยก็อยู่ อยู่เป็นร้อยก็ คนก็เยอะ เยอะ เยอะก็ปัญหาเยอะ นะ ไม่อยู่กลางวันไม่เห็นอยู่นะ ถ้าอยู่ช่วงเช้าเช้าอ่ะ ช่วงเช้าเช้าแอดเห็นเขาไลฟ์สดอยู่แล้วเขาก็ไป ไปทำธุระเขาละมั้งนะครับ อืม ไม่รู้ว่าไปไหน ก็บางวันเขาก็อยู่นะ บางวันส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ เขาก็ไปคงทำธุระเขานั่นแหละ ไม่ไปหาเงินหรือไปทำอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะครับ อืม ขายของ แอดก็อยู่ตรงนี้ไป ดูแลตรงนี้ไป ก็ยังดีมี ก็ยังดีนะ เอฟ ซี ก็ยังมี อ่า คนกรีดยางมาอยู่ คนกรีดยางเขาก็มากรีดแทบทุกวัน ก็ยัง อ่า มีเพื่อนนะ มีเพื่อนอยู่ เดี๋ยวเขาก็ไป เขากรีดเสร็จเขาก็กว่าจะไปก็ประมาณเกือบเที่ยงคืน ทั้งกรีดไปด้วยนะครับ หยอดน้ำกรดไปด้วยอะไรของเขาเนี่ยแหละ นะ ตรงนี้มันสว่างไง มันก็น่าทำอยู่ ไอ้ก็ติดไฟเป็น เป็นทางอยู่นะครับ สองสามดวงมัน มัน มันไม่เปี่ยวอ่ะ ไม่เหมือนบางที่บางเจ้านะ บางเจ้าเนี่ยสมมติว่า สมมติว่าอ่า อย่างคนที่กกตูมอ่ะ เอฟ ซี อย่างย่าหนิงเงี้ย อ่าหรือช่างพงเขาเนี่ย ที่ของเขาอ่ะ ห่างจากบ้านเขาประมาณสามกิโลอ่ะ เอฟ ซี ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปอ่ะ ใกล้ๆกับหุบเขาแล้วมันไกลมาก เออ สามสี่กิโลนี่ไกลมากนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยไกลมาก เออก็ไม่รู้ว่าเขาเขาไปกรีดยางกลางคืนเนี่ยเขาไม่กลัวเหรอ <laughs> นะแอดว่าไอ้กลัวน่ะเออมันเปลี่ยวเพราะว่ามันไกลบ้านอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะแถวๆเนี้ยไม่มีปัญหาเพราะมันใกล้บ้านคน เออใกล้บ้านคนก็ไม่น่ากลัวนะครับ แต่อันนั้นนะโอ้โหโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเลยล่ะนะครับไกลมากประมาณสามกิโลอ่ะ เออห่างบ้านนะประมาณสามกิโลแล้วมันเปี่ยวด้วยทางทางไม่ได้เป็นทางด้วยนะก็เป็นทางดินน่ะทางดินธรรมดา เออแต่หน้านี้ไม่มีปัญหาหน้าหนาเออหน้าร้อนเอ้ยไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ยากมากอ่ะแอดเคยไปหน้าฝนเนี่ย ไปขึ้นเขาไปหาไปหาหลวงพ่อ ไปที่สำนักสงฆ์โอ้โหไปยากมากไอ้สิ เกือบเกือบเอาชีวิตไปทิ้งข้างบนอ่ะเพราะว่าทางมันทุรกันดารไง เออทางขึ้นเขานะทางเรียบๆนั่นยังพอไปได้ แต่นี้ทางขึ้นเขามันแทบไม่เป็นทาง แทบไม่เป็นทางเดินแต่ไม่รู้เขาเดินกันไปได้ยังไงเดินขึ้นไปหนักกว่าตรงนี้อีก เออหนักกว่าถ้ำนี่อีกขึ้นถ้ำนี้หนักกว่าแอดว่าน่ะ <laughs> ชันกว่าทุรกันดารกว่าโอ้โหแล้วแล้วแกก็ลงมาบิณฑบาตทุกวันด้วยนะโอ้ยแกก็สุดยอดแอดก็ยังถามพระเลยว่า เออ ถามพระว่าท่านทำไมไม่ทำกระเช้าเออนะทำกระเช้าสะดวกมาก <laughs> ที่นู่นไม่มีไม่มีไฟฟ้าไม่ต้องถามเรื่องไฟฟ้านะครับไม่มี มีแต่โซลาร์เซลล์ไม่รู้มีหรือเปล่าน่าจะมีโซลาร์เซลล์อยู่เออโซลาร์เซลล์ก็แดดก็ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่หรอกมันมันมันเป็น อ่าเกือบเกือบถึงยอดเขาอะแต่มันก็มีป่าไม้ไง เออแดดไม่ได้ส่องลงมาโดยตรงไง เออ นั่นแหละ อยู่อยู่กันดารแกแกก็มีมาม่าด้วยนะเออที่นั่นอ่ะแกก็มีอาหารเผื่อเผื่อแกไปไม่ไหวใช่ไหมล่ะ กว่ากว่าจะลงมาบิณฑบาตกว่าจะขึ้นไปฉันอ่ะพอดีแหละ แทบจะเที่ยงเลย <laughs> เดินไปก็งำแล้วนะครับเดินไปนะอย่าลืมว่าเดินไปกับหกกิโลอ่ะไม่น้อยอ่ะแล้วเดินไม่ใช่เดินทางเรียบที่ไหนอ่ะเดินขึ้นเขาโอ้โห เดินทางเรียบอยู่ประมาณ ประมาณกิโลกิโลครึ่งหรือประมาณสองกิโลไม่เกินนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาไปอีก อีกประมาณกิโลสองกิโลไกลกว่านี้ไกลกว่าขึ้นไอ้ ไอ้ถ้ำนี่อีก ถ้ำนี้แค่กิโลเดินกันโอ้โหลากแตกเลยอันนั้นไกลกว่าแล้วก็แล้วก็ชันกว่านะครับ ไม่เป็นทางเท่าไหร่ด้วยโอ้โห ก็ไม่รู้ไม่รู้แกไปอยู่ยังไงนะครับพระองค์เนี้ย แอดเคยถามแกอยู่ว่า เอาแล้วมาสร้างตรงนี้ได้ยังไงแล้วเอาขนของขึ้นมาทำตรงนี้ได้ยังไงเขาบอกว่าชาวบ้านเขาขึ้นมาเขาก็ขนขึ้นมาเนี่ยแหละ เอาไม้เอาอะไรค่อยๆขนขึ้นมาทำกันโอ้โหก็มีมุมานะเหมือนกันเนาะ <laughs> แอดยังว่าโอ้มุมานะดีเหมือนกัน ขนขึ้นมาได้ยังไง เออไม้กระดานมั่งอะไรมั่งเงี้ยเป็นเป็นปูนเป็นอะไรขนขึ้นมาทยอยขึ้นมาทางเดินเดินด้วยตามลำพังเนี่ยก็คือเดินตัวเปล่าก็ยังลำบาก ถ้าเอาของขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องถาม เอฟ ซี โอ้โหสุดยอด นะ ต้องพักกันมาเป็นช่วงๆแหละกว่าจะขึ้นมาถึงได้นี่ใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงนะครับเป็นสองชั่วโมงอ่ะ อืม กกตูมไง เอ่อป้าจิ๊บกกตูม อ่ากกตูมใช่ไหม ไอ้ตรงโค้งอ่ะ ตรงโค้งพอโตพอขับรถตรงไปใช่ไหมพอเข้าโค้งก็จะเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมันก็เข้าหมู่บ้านนั่นแหละแต่มันตรงโค้งหักศอก โค้งเลี้ยวซ้ายอ่ะนั่นแหละแต่ตรงไป ตรงไปแล้วก็ขี่มอไซค์ไปอีกประมาณอ่าสองกิโลได้มั้ง แล้วขึ้นเขาไปอีกกิโลครึ่งหรือสองกิโลไม่รู้ไม่จำไม่ได้หรอกแต่ว่ามันไกลมากแอดรู้สึกใจไกลนะครับไกลมาก ตอนนั้นไปกับอ่าทัพภูกับย่าหนิง จะไปหาหวยอ่ะไปขอหวยหรือยังไงสักอย่างตอนนั้นอ่ะ เออ ก็ไปกัน โอ้โหกันดารเข็ดเลยแอดเข็ดเลยแอดจะไม่ไปอีกเลยเข็ดเข็ดบอกตรงว่าเข็ดแน่นอน เพราะอะไร มันเหนื่อย แต่สองคนนั้นเขาอาจจะกำลังดีย่าหนิงเขาก็กำลังเขาดีอยู่นะครับเพราะว่าเขาขึ้นบ่อยเขาบอกเขาขึ้นบ่อยอยู่ แต่เราไม่เคยขึ้นเลยไง เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยหายใจแทบไม่ทันจะตายอ่ะ <laughs> เออบอกตรงว่าจะตายเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งบนเขา เอฟ ซี เอ้ยนะครับเออมันเหนื่อย ใช่ย่าหนิงเขาไปขอเลขข้างบนน่ะข้างบนมีพระอ่าพระอยู่ อ่าอยู่ที่สำนักสงฆ์เรียกสำนักสงฆ์เนี่ยมันไม่เชิงจะเป็นวัดหรอก เออเป็นทำเป็นเพิงเป็นอะไรเหมือนคล้ายๆอ่า ถ้ำนี่แหละ อ่าที่พวกหลวงพ่อลิ้มท่านอยู่อ่ะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยใหญ่กว่าอันเนี้ยจะใหญ่กว่าเพราะว่าอะไร เอ่อ เป็นสำนักสงฆ์ที่ใหญ่ข้างบนอ่ะนะ แต่อันเนี้ยเล็กกว่า เหมือนมีมีบ้านอยู่แค่ไอ้ตรงทำอาหารเป็นในครัวที่นึงนะครับ แล้วก็ที่แกพักอยู่ก็เล็กๆไม่ใหญ่หรอก ไม่ใหญ่ คล้ายๆเป็นบ้านอ่ะ เออเป็นไม้อ่ะแกก็อยู่ตรงนั้นคล้ายๆเป็นศาลาแทนแทนศาลาแล้วกันนะครับนอนก็ตรงนั้นแหละ เออแล้วก็ถัดขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็นเป็นพระพุทธรูป เออขึ้นไปอีกหน่อยนะแต่แอดก็ไม่ขึ้นหรอกแอดขึ้นไม่ไหวแอดก็นอนตรงตรงศาลาเลย นอนหงายท้องอยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่ไหวมันเหนื่อยไง มันเหนื่อยก็เลยขอหลวงพ่อบอกหลวงพ่อขอนอนพักหน่อย ไม่ไหว เออ มันมันมันลำบากอ่ะ มันขึ้นไปยาก แล้วท่านก็บอกว่าท่านเดินลงมาบิณฑบาตทุกวันเดินมาตีห้าบอกโอ้ยแล้วท่านเดินได้ยังไงตีห้ามันมองไม่เห็นนะ เออ มันมืดนะแล้วแล้วบนเขาด้วยมันเปลี่ยว ไม่ต้องถามเรื่องเปลี่ยว อย่างเปลี่ยว <laughs> ไม่มีไฟครับ ไม่มีไฟทางอย่างให้เห็นเดินอย่างเงี้ยโล่งๆเงี้ยไม่ใช่นะครับ เดินบนเขานะครับ เอฟ ซี มันมืดไหมล่ะ ต้องมีไฟฉายอ่ะตีห้าไม่ใช่จะสว่างที่ไหนล่ะใช่ไหม มันก็มืดมืดอ่ะ เออ ถึงจะสลัวสลัวก็โอ้โห ทุรกันดารเกินไปแอดว่านะ คือยังถามท่านบอกว่าท่านถ้าทำกระเช้าเนี่ยท่านจะ work มากนะท่านนะ เอ่อญาติโยมจะขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นกระเช้าดิ่งมาเลยที่นี่นะจบเรื่องเลย หรือจะทำกระเช้าลงไปก็ลงไปถึงนู่นเลย อ่าถึง ถึงเข้าหมู่บ้านกกตูมเลยอ่าเห็นไหม ทำเสากระเช้ามาถึงนี่เลยแล้วก็เวลาขึ้นกระเช้าก็ขึ้นจากหมู่บ้านกกตูมขึ้นไปนู่นเลย <laughs> ประมาณสามโลสี่โลอ่ะเออกระเช้าอ่ะขึ้นบนเขาไปเลย อันนั้นสุดยอด แต่ก็มีอยู่ที่หนึ่งเอสเคยไปนะครับอ่าเลยหมู่บ้าน กกตูมไปอีก สักระยะหนึ่งแต่ไม่ถึงบ้านมะนาวหรอก มันมีสำนักสงฆ์หรือวัดวัดหนึ่งนะครับที่ที่เขาขึ้นไป ไอ้ นั่งวิปัสสนาอะไรกันตรงนั้นอ่ะแอดเคยไป แต่ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นรางกันเป็นรางกระเช้าดีกว่าคล้ายๆรางรถไฟน่ะ มันชันมากประมาณสี่สิบห้าองศานะ ขึ้นลงได้โอเคอันนั้นก็โอเคกว่า แต่มันไม่โอเคตรงที่ว่า น่าจะประมาณสักร้อยเมตรมั้งร้อยเมตรหรือร้อยห้าสิบเมตรนี่แหละความสูงขึ้นไปข้างบนอ่ะ ก็ชันอยู่นะชันมากๆเลยเขาถึงทำกระเช้าไง แต่ครั้งก่อนที่ไปอ่ะ อ่าเดินขึ้นบันได มันมีบันไดด้านข้าง แอดกดลงมาแล้วมันไม่ลง เออ กระเช้ามันไปอยู่ข้างบนอ่ะแต่กดลงมาไม่ลง ก็ต้องเดินโอ้โหเดินเหนื่อยให้ซีนะ <laughs> แค่ร้อยเมตรเนี่ยร้อยเมตรหรือร้อยห้าสิบเมตรก็นั่นก็เดินเหนื่อยแล้วนะครับโอ้โหเดินต้องไปพักไปอ่ะเดินไปพักไปอ่ะมันชันมากไงมันชันแล้วก็เดินโอ้โหมันไม่ต้องนับขั้นเลยขั้นมัน ไม่รู้ว่ากี่ขั้นอ่ะ เดินไปพักไป ไปถึงข้างบนแต่ขาลงลงสบายหน่อยเพราะว่าลงกระเช้า เออกระเช้ามันลงมา กดลงมาได้แต่แต่พูดง่ายว่า เวลาเราอยู่คนอยู่ข้างล่างเนี่ยกดลงมาไม่ได้ไม่มีคน ไม่ต้องมีคนอยู่ข้างบนแล้วคอยกดลงมาแล้วก็เอาขึ้นไป แต่แต่แอดไม่เคยไปเดินไกลนะขึ้นไปข้างบนก็ไปดูดูดูแล้วก็มี อ่ามันจะเป็นสำนัก สำนักสงฆ์นะครับมีกุฏิ ไปเรื่อยเลย เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยต้องเดินอีกประมาณเป็นวันน่ะเขาว่างั้นน่ะ มันไกลแล้วมันกว้างมากเขาว่างั้น แต่ไอ้ก็ยังไม่เคยไปลองเดินดูนะ ไม่มีคนพาไป เออ ไม่มีคนพาไป ก็อยากจะไปอยู่ ตรงนั้นเขาบอกมีคนไปนั่งไอ้วิปัสสนาเยอะด้วย เออ ไปนั่งกรรมฐานวิปัสสนาอะไรกันเนี่ยเยอะแยะ ที่ตรงนั้นน่ะ ตอนหลังก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะครับ ไม่มีใครพาไปนะครับ ไม่ได้ไปเลย ไปครั้งเดียว ตรงนั้นมีกระเช้านะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับ โอ้โห ดิบดิบ <laughs> ดิบดิบ เอฟ ซี โอ้ หนัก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 แอดเข็ดเลยนะครับ ตรงนี้ ไปขะไปขอหวย เออ บอกโอ้โห กว่าจะขอมาได้นะ ตุลากันดารเหลือเกินนะ คุณกันดารมากอ่ะ บ้านกกตูมเหรอ ใช่ครับ บ้านกกตูม อ่า เลยบ้านกกตูมไปอีก สำนักสงฆ์เขาจะอยู่ข้างบนเขา ไกล ไกลมาก ไม่เหมือนอย่างที่นี่นะ เออ ไม่เหมือนวัดกกอกนะ ไม่เหมือนวัดที่สี่กอตรงนี้นะครับ เออ อันเนี้ยมัน มันเข้าไปหน่อยก็คือถึงวัดแล้วใช่ไหมล่ะ กว่าจะ เอ่อ ถ้าจะขึ้นไปถ้ำก็เดินเข้าไป อันเนี้ย แต่อันนั้นเนี่ยเดินก่อนเลยขั้นแรกเนี่ย <laughs> รถมัน รถมันไม่มีทางขึ้นไปอ่ะ รถมันเป็นทางดินอ่ะนะ ทางเข้าไปจาก จากออกจากหมู่บ้านไป ไปตีนเขาเนี่ย มันแค่เป็นมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้อยู่ แต่เป็นรถใหญ่ไม่น่าจะเข้าได้หรอก หน้าฝนนี่ไม่ต้องไปเลยดีกว่า ทางเละ ทางเละ มอเตอร์ไซค์วันนั้นก็ไปจอดอยู่ข้างทางอ่ะ ไปไม่ถึง ไป ไปไม่ถึงเขาอ่ะ ไปจอดอยู่กลางทาง จอดทิ้งกลางทางเลย สองคัน มอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเลย นะ ล็อกคอไว้ ไอ้ก็ถามว่าเอาไม่หายเหรอเนี่ย เขาบอกไม่กลัว เออ ตอนนั้นไปสองคันไง ย่าหนิงคันหนึ่งก็ของทัพภูคันหนึ่ง ไอ้ก็ซ้อนไป แล้วก็เดินต่ออีก เดินต่ออีกประมาณเกือบกิโลอ่ะ เดิน เดินทางเรียบมันนะ แล้วก็ขึ้นเขาอีก เดินไปขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นเขานี่ไม่ค่อยมีทางนะ เดินชันขึ้นไปเรื่อยๆ เดินเลาะเขาเลาะก้อนหิน โอ้ยกันดารยิ่งกว่าไอ้ภูเหล็กไฟอีก ภูเหล็กไฟยังเดินดีกว่านะ เดินสบายกว่าเยอะ ภูเหล็กไฟอ่ะ แต่อันนู้นโอ้โห เดินยากมาก เออ ลำบากลำบาก ขึ้นไปถึงข้างบน ก็มีพระอยู่องค์เห็น เห็นไอ้ท่าน อ่า หลวงพ่อมั่งอยู่องค์หนึ่งแค่นั้นเอง ถ้า ถ้าไม่มีคนขึ้นมา มาเนี่ยก็ไม่มีใครเลย <laughs> แล้วแอดก็ถามว่ามีโม เอ่อ มีโทรศัพท์ไหมหลวงพ่อ เออ เขาบอกไม่มี เอ้า แล้วเวลาเจ็บป่วยหรือจะยังไงเนี่ย เออ แล้วจะทำยังไงล่ะ ใครจะรู้เรื่องใช่ไหม เออ เขาบอกว่าเขาก็มียากินอยู่ เอ้า ถ้ามันฉุกเฉินขึ้นมาแล้วใครจะรู้ เออ ใครจะรู้นะ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เออ โอ้โห อยู่แบบสมถะสุดๆอ่ะ เออ ลำบากตรงนี้แหละ มันต้องติดต่อญาติโยมได้ด้วย ใช่ไหมล่ะ เออ เผื่อฉุกเฉินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เออ มีโทรศัพท์ แต่ก็ไม่รู้ว่าแอด ตอนนั้นแอดไม่ได้ดูนะว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่า เออ ไม่ได้ดูว่ามี ถ้าไม่มีสัญญาณก็จบอีกเหมือนเดิม อยู่บนเขาเลยนะ ลำบาก ลำบากนะ แต่ว่าอยู่ที่นี่มีนะ ขึ้นไปบน อ่า บนถ้ำก็ยังมี มีสัญญาณอยู่ อ่า โทรได้อะไรได้อยู่บนเนี่ย บนถ้ำที่เนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่ามันไม่ไกลจากเสาสัญญาณเนี่ย แต่อยู่นู่นนะ โอ้โห เดินไป เดินไปไกลมากนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่อยากจะไปแล้ว ถ้ามันกันดารมากก็ไม่ไหว มันเหนื่อยนะครับ เออ ร่างกายมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ <laughs> เออ ไม่ ไม่ ไม่ไหวเหมือนแต่เก่านะครับ ไปลุยๆนะ <coughs> ไม่ไหว แต่ก็พยายามว่า เออ ถ้าขาดเหลืออะไรยังไงเนี่ย เราช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ จะช่วยแบบนั้นน่ะ ปัจจุปัจจัยอะไรก็ว่ากันไปเนาะ <coughs> อืม ถ้าพัฒนาหน่อย ทำทางขึ้นดีๆ หรืออะไรเนี่ย ก็น่าจะได้ขึ้นได้ดีหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องถามว่าชาวบ้านเขาโอเคแค่ไหนยังไง แต่วัด วัดที่กกตูมเขาก็มีอยู่แล้วไง วัดในหมู่บ้านเนาะ เออ ที่นี่เขาก็วัดใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ก็พอได้ใช่ไหมล่ะ แต่ตรงนั้นนะมันเป็นสำนักสงฆ์ เออ แต่ก็ไกลจากหมู่บ้านอยู่ เวลาเขาจะมาบิณฑบาต เขาก็ต้องมาบินไอ้ใน ในหมู่บ้านนี่แหละ อืม บินไปในหมู่บ้านนี่แหละ แต่ก็ในหมู่บ้านก็มีพระ พระของ ของวัดกกตูมมีอยู่ใช่ไหมล่ะ เออ กลัวจะบินทับเส้นทางกันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ <laughs> แต่ท่านต้องได้ ได้ข้าวไปไง ถ้าไม่ได้ข้าวก็ต้องมาม่าล่ะนะ แอดว่าน่ะ ถ้าไม่ได้ข้าวบิณฑบาตได้ข้าวไปก็ต้องกลับไปตรัสรู้ด้วยมาม่าทั้งสี่อีกนะครับ ก็จะลำบาก อืม เพราะที่นั่นก็มี มีอาหารแห้งอ่ะ ส่วนมากเป็นปลากระป๋องเป็นมาม่านะครับ แบบญาติโยมเขาบริจาค หรือถ้าไม่ใช่ดิ ทำบุญไปนะครับ ทำบุญไป ทำบุญให้ไปอย่างเงี้ย ท่านก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้เผื่อฉุกเฉินแบบฝนตกหนักๆอย่างเงี้ย อย่างกลางคืนฝนตกใช่ไหม เออ ไม่สามารถจะออกไปบิณฑบาตได้ ท่านก็ต้องต้มมาม่าแล้วล่ะนะครับ อืม แล้วก็ติดต่อใครก็ลำบาก การจะเดินทางเข้าไปหาทีนึงก็โอ้โห ไม่ต้องถามนะ เอฟ ซี ต้องใช้เวลาเลยล่ะ แอดว่าเกือบชั่วโมงนะ เดินไปเป็นชั่วโมงนะ ถ้าเดินต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปให้ใกล้ที่สุด ใกล้ที่ทางขึ้นเขามากที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงเดิน ลงเดินเข้าไปอีก ลึกมากแล้วก็ไกลด้วย โอ้ กว่าจะเข้าไปหาได้นี่สุดยอด แต่ย่าหนิงแกก็ไปบ่อย เออ แกบอกแกก็ไปบ่อยอยู่นะ โอ้โห ยอมใจนะครับ ถ้าพูดถึงอย่างนั้นยอมใจ เอฟ ซี เห็นบอกได้เลย ยอมใจ เออ ไปบ่อยๆนะเออถ้าทาง เนี่ย อย่างเนี้ย อย่างวัดเนี้ยอยู่อยู่บนเขาก็จริงนะ อ่า ที่ที่ไปหาคนอ่ะ ตรงเนี้ยที่ไปหาตายินอ่ะ อันนั้นมีทางขึ้นไปบนบนวัดเลย เออ มีทางวนขึ้นไปถึงวัดเลย ตอนแรกแอดไม่รู้หรอกว่ามีทาง แอดเดินตัดจากสวนยางเขาน่ะ เดินตัดขึ้นเขาเลย คือไปหาคนนะเนาะ เดินตัดขึ้นเลย ลัดป่าขึ้นไปเลย เออ เดินจนไปถึงถึงวัดอ่ะ เข้าไปจนถึงวัดอ่ะ อ่า ไปกับใครเนาะ จำจำไม่ได้ว่าไปกับใครเนี่ย จำไม่ได้แล้วไปกับใคร ขึ้นไปหา ขึ้นไปข้างบน วัดนี้ก็มีพระอยู่หลายองค์อยู่ วัดดีด้วยสวยด้วยนะ ข้างบนบนเขาเลยสวยด้วย เออ แล้วพอมารู้ตอนหลัง โอ้ มีทางขึ้นมานะเพราะไอ้รถเขาขึ้นมาได้ใช่ไหมรถที่เขาหากันอ่ะ อืม ใช่ใช่ ต้องมีครับ ต้องถวายเยอะอยู่นะครับ ทำบุญถวายท่านเยอะอยู่ ก็ก็มีอยู่ มีอยู่ประมาณนึงน่ะ เอฟ ซี นะครับ ถือว่าถือว่าข้างบนเนี่ย มันมันไม่มีอะไรจริงๆ แต่แต่ท่านก็ปลูกทุกอย่างเหมือนกันนะ <laughs> เออ น้ำใช้ฟรี น้ำจากข้างบนน่ะ รองจนล้นน่ะ น้ำจะไหลทิ้งตลอดเวลา แกก็รองไว้หลายโอ่งอยู่ รองไว้ น้ำมันไหล ไม่รู้มาจากตรงไหนแหละ เขาก็ต่อท่อต่ออะไรมาไว้นะครับ อืม ไม่มีไฟฟ้าเลย ไม่มีอะไรสักอย่างนึง ไม่ต้องถามเรื่องไฟฟ้านะ ไม่มีเลย เออ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะไร ไฟ ไฟนี่ก็น่าจะเป็น อ่า ไฟโซลาร์เซลล์ หรือไม่ก็เป็นตะเกียง เป็น เป็นเทียน เป็นตะเกียงไป อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่ต้องถาม ไม่มีไฟฟ้าจบแล้ว แต่ดีตรงมีน้ำ น้ำก็คือ ก็คือมันไหลมาจากตรงไหนไม่รู้ แล้วก็ก็ต่อท่อ ต่อท่อ พี วี ซี เอามาใส่ ใส่โอ่ง โอ่งก็ใส่เป็นต่างระดับไปเรื่อยๆ ก็ลองไปเรื่อยๆ แล้ว แล้วตรงนั้นก็ดีอย่างหนึ่งก็คือแกก็ปลูก ปลูก อ่า ปลูกผักสวนครัว อ่า เอาไว้ฉันแก เป็นหอมกระเทียม เป็นพริกนะครับ กะเพราอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะ แกก็ปลูกไว้แหละ เออ แอดก็บอกโอ้ ไม่ต้องไปซื้อเลย ไม่ต้องไปหาเลย เอาแถวนี้แหละ อ่า ของเครื่องปรุงเครื่องอะไรเนี่ยโอเคที่สุดแล้ว เออ ถือว่า ถือว่าท่านก็มีไอเดียดีเหมือนกันนะครับ ไอเรื่องผักสวนครัวเนี่ยไม่ต้องถามพวกผักพวกอะไรเนี่ย แกก็จะปลูกไว้ ก็ถือว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้ลงไปบิณฑบาตเนี่ย แกก็เอาตรงนั้นแหละมาทำอาหารมาปรุงอาหาร อ่า ทำฉันเอง ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็ถามว่ามันกันดารไหมก็กันดารมากนะครับ เออ ใช่ มาม่าไม่ไม่อด มาม่ามีอยู่นะครับ มาม่ามีอยู่ มีมีเห็นมีเยอะอยู่นะครับ อืม แต่ว่า แต่ถ้าเก็บไว้นานๆมันก็มันอาจจะนานเกินไปก็มีนะเออแต่เอามีพอประมาณอ่ะ ก็คือ ถ้าใครใครเข้าไปบ่อยๆเขาก็จะเห็นเอง พอเขาเห็นเขาก็อาจจะว่า เอ้ย เดี๋ยวท่านท่านอ่าท่านออกมาบินลงมาบิณฑบาตใช่ไหมเขาก็ถวาย ถวายไอ้บิณฑบาตอ่ะเออถวายตรงนั้นอาจจะให้สักห่อนึงนะห่อสองห่อนี่ท่านก็ไม่ไม่ได้ฉันตรงนี้ตลอดไงเออ ก็คือลงมาบิณฑบาตก็ฉันข้าวฉันอะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนก็เอาเอาข้าวเหนียวเอาเอาไว้ให้นะครับ เอาไว้ให้ก็คือ เดี๋ยวก็เวลาได้หุงเหิงอ่าท่านก็ทำได้นะครับ มีปลากระป๋องมีอะไรพวกนี้นะครับ มีไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ย ไข่ไก่ไข่อะไรแกก็ทำได้แหละ ตรงนั้นนะครับ คือมันจำเป็นไง จะให้คนมาเอ่อใส่บาตรหรือมาฉันเพลฉันเช้าก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก เอฟ ซี ยากยาก มันไกลธุรกันดารด้วย คนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่ต้องคิดเลยดีกว่า นะ ไม่ต้องคิดจะขึ้นมาเลยนะ ขึ้นไม่ได้แน่นอน มีมีสิทธิ์เป็นลมอย่าง เอ่อลำบากอีกนะครับ เป็นลมลำบากอีก บางที่อย่างอย่างที่นี่ก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าเวลาทำทำวัดทำอะไร ท่านก็ทำอยู่ข้างล่างอยู่แล้วถูกไหมไม่ได้ไกลนะครับก็เข้าปีที่สี่นะครับ แอดเข้าปีที่สี่นะ แอดบอกได้เลยว่าแอดเข้าเข้ามาเนี่ยอยู่ในประมาณปีที่สี่แล้ว ต้องปีสามหกอ่ะ ปีสามหกปลายๆประมาณเดือนพฤศจิกาแอดจำได้อยู่นะ เดือนพฤศจิกาปีสามสามสี่ปลายนะ เดือนพฤศจิกา อืม ตอนนี้ก็สามเจ็ดแล้วอ่ะ <laughs> เออสามเจ็ดแล้ว ก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะ อยู่ที่เดิมๆเลยล่ะ ไม่ได้ไปไหนปักหลักเลย เออ ก็ติดตามกันมานานนะครับ เราถึงรู้ไง เออ อันไหนที่แอดไม่เคยไปก็พยายามจะไปแหละไปดูไปสำรวจนะครับ ดูสถานที่ต่างๆ แต่ก็ดีนะครับ มันได้เป็นธรรมชาติที่นี่ มันมีแต่ความเป็นธรรมชาติเท่านั้นนะครับ มีแหล่งน้ำนะครับ แหล่งธรรมชาติ อ่า เป็นน้ำอยู่บนภูนะครับ เหมือนที่เนี่ยบน อยู่ที่วัดที่เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีน้ำไหลแบบเป็นธรรมชาติเลยไหลมา ชาวบ้านชาวบ้านก็ได้ได้ใช้น้ำที่นี่แหละนะครับ เออจะได้ใช้น้ำที่นี่ ใช้น้ำอ่าน้ำกินกินเขาก็กินน้ำก๊อกเขาที่นี่แหละ <laughs> เออ น้ำก๊อกเขากินได้ไง แต่ไม่รู้ว่าเขากรองกันมาหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะ เออ แต่แอดก็ไม่ได้กล้ากินนะแอดก็ไปซื้อน้ำไอ้ ภูผาป่องนะครับภูผาป่อง ไอ้ตรงที่เขาทำน้ำขายอ่ะไอ้ตรงวัดตรงนั้นอ่ะ ไอ้ที่ เลยหมู่บ้านครัวสูงไปอ่ะ วัดนั้นที่แต่ก่อนลุงแกไปทำบุญอยู่นะทำทอดกฐินหรืออะไรเนี่ยตอนนั้นอ่ะ วัดเนี้ย แอดก็ไปซื้อน้ำที่นั่นละมากิน เออเป็นน้ำอ่าน้ำภูผาป่อง แกกองเขากองดีอยู่แล้วนะน้ำขายเนาะก็ทำขาย เขากองดีแอดก็ไปซื้อที่นั่นมาเอามาทำอาหารนะเอามากินด้วยทำอาหารบ้างนะครับ แต่แอดก็ไม่ได้ไป แต่เห็น อ่า YouTube อ่ะ เขาก็ไปเอาน้ำที่วัดนี่แหละมากินกัน ไปเอาถังเนี่ยใส่ถังเอารถไปใส่เอานะครับสามสี่ถังก็ไปใส่เอา เออแต่แอดว่า เออ เขาไม่ได้กองไงเขากองแบบผ้าขาวอะ เอฟ ซี <laughs> นะ เออกองเหมือนกองผ้าขาวอะ แอดเลยไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่แอดก็เลยไปนู่นแหละไปซื้อเอาถังละสิบบาท เอฟ ซี ไม่ซีเรียสหรอกถังสิบบาทแล้วก็โอ้โห ซื้อมาสองถังสามถังนี่แล้วก็กินเป็นเดือนแล้วคนเดียวเนาะ เออกับแมวเนี่ยนะครับ หรือก็ อ่าเปลี่ยนน้ำให้มันกินเรื่อยๆก็กินน้ำเหมือนแอดนี่แหละแมวอ่ะเออกินน้ำกองเหมือนกัน เออไม่ไม่ให้เขากินน้ำบาดาลหรอกนะน้ำบาดาลมันไม่ค่อยสะอาดแล้วก็เอาไว้ล้าง อ่า อาบน้ำได้นะครับน้ำพวกนี้นะน้ำบาดาลน้ำอะไรพวกนี้อาบน้ำได้เออซักผ้าได้นะครับ ล้างของล้างอะไรเนี่ยทำความสะอาดล้างถ้วยล้างชามล้างทำได้หมดพวกนี้ ยกเว้นทำอาหารนะครับแอดจะไม่ทำแอดจะไม่เอาน้ำนี้มาทำ เพราะว่า น้ำขึ้นมาเนี่ยมันมีสนิมเหล็กมี ที่ไม่ได้กรอง เวลาเราทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นไข เออเป็นไข มันจะเป็นไขลอยอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะมี อ่ากรดด่างเยอะ อ่าแล้วก็จะมีตะกันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับมันต้องกรองไง แอดเห็นแล้วมันไม่ได้หรอกมันต้องกรอง ถ้าไม่กรองใช้เอามาฉัดเอามารับประทานไม่ได้เลย เนี่ยหมาเห่าอีกแล้ว เอฟ ซี แอดได้ยินหมาเห่า เบื่อจริงๆ เนี่ย เห่า เอฟ ซี